สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ สู่คู่สู่คนจ้า อุ้ย เสียงเจ๋วแหววมาอีกแล้วเนาะ บ่ได้มาฮ้องเพลงอยู่เนาะ มาเฮ็ดกับข้าว <laughs> กับข้าวหยังคะยี่ เพื่อนเห็นไหม เมนูนี้แหละที่รอคอยอะเพื่อน มีตูมแหน่บานนี่เนาะ ในเมนูก้อยเห็ดปวกเพื่อนจ้า <laughs> ก้อยเห็ดปวกของยี่เพื่อน อายะ อายะ เอ้ย เมนูนี้แหละที่รอคอยเพื่อนจ๋า นี่แหละรอคอยแสนนานพอๆ กับปูเนาะ ป่นปูพอๆ กันกับเห็ดปวก แม่นหยังดอก มันหายากเพื่อนจ๋า หายากยากอยู่เนาะ อันนี้เห็ดปวกจากสกลนครนะคะ <laughs> สกลนครเนี่ยเนาะ พยายามจะร้องให้เป็นสกลนครจ้ะเนาะ ทั้งบานทั้งตูมเนาะ <laughs> ของฝากจากสกลเพื่อนจ๋า โอ้ย ดีใจมากมายเนาะ วัตถุดิบก็จะเป็นเห็ดปวกเพื่อนจ๋า <laughs> ก้อยเห็ดปวกนำ peebaa เนาะ โอ้ยเนาะ จะไปยากอะไรเนาะ ไม่มีสูตรอีกแล้วยี่น่ะ นี่เขานึ่งมาแล้วนะเพื่อนๆ นี่ก็เอาไปอุ่นแค่นั้นเนาะ <laughs> ถ้าเอามาทางขี้ดินก็คงจะมาไม่ได้เนาะ แน่ อันดับแรกจะใส่อะไรลงไปล่ะคะยี่ แล้วแต่เนาะ ใส่น้ำปลา ใส่พริกป่น เฮ็ดคือจั่งอิหยังเนาะ จั่งลาบน่ะเนาะเพื่อนๆ เฮ็ดจั่งลาบนั่นล่ะเพื่อนๆ จ๋า แต่ยี่จะไม่ใส่อันนี้หรอก ยี่จะใส่น้ำปลาก่อนอันดับแรก <laughs> ใส่น้ำปลาก่อน กะเอา บ่มีสูตรบ่มีศาสตร์ อย่าเห็นหน้าคนทำเด้อ คนทำยังอันนั้นอยู่เนาะ <laughs> บ่ทัน โอ้ย ยิน ใส่พริกป่นลงไป ใส่น้ำปลาตามด้วยพริกป่นเนาะ เดี๋ยวขอเผ็ดสักหน่อยเนาะ เจ้าของช่องชอบเนาะ <laughs> กะเอา มีเพื่อน ไม่มีสูตร ไม่มีศาสตร์ ไม่มีหยังดอก มีแต่ปิกนิกเนี่ยเนาะ ใส่อูมามิลงไป มักหลายก็ใส่หลาย โอ้ มันสิอันนั้นดอกยี่เอ้ย หัวโปกเบิด แล้วก็ใส่นี่เลยเนาะ มะนาว ไอ้เน่ๆๆๆ โอ้ย เขาทำบ้านคฤหาสน์ยังบ่แล้วเลยเพื่อนๆ คฤหาสน์ร้อยล้านพันล้านน่ะนะ เหมือนบ้านทรายทองนะ <laughs> บ้านทรายทอง <laughs> ทุกวันเลยนะ บ้านทรายทองเพื่อน นี่ดีใจมากเลยที่ได้มี ตื่นเช้ามาก็เปิดผ้าม่านไปก็เห็นบ้าน ความงามของบ้านเขาเนี่ยเนาะ ไม่ใช่บ้านยี่หรอกเด้อ บ้านยี่เท่ารังมดเพื่อนจ๋า <laughs> บ้านยี่เท่ารังมดเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย น้ำอันนั้นมันออกเนาะ น้ำเห็ดกับอะไรนะ อะไรนะเพิ่นว่า น้ำปลา ยี่จะไม่ใส่น้ำตาลนะ เพราะยี่ไม่ชอบเนาะ ใครชอบก็ใส่นะน้ำตาลนะ เจ้าของช่องบ่มักอะเนาะ บ่มักน้ำตาล ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เพื่อน เอาไปคลุกเลยเนาะ แหม คลุกกันไปคลุกกันมามันก็สิเข้ากันดีๆ ดีเนาะ <laughs> แล้วก็ใส่อันนี้จ้า น้ำปลาร้า กรุณาอย่าลืมนะคะ เขย่าก่อน เขย่าตรงนี้เลย <laughs> เห็นเงาไหม เห็นเงา peebaa ไหมจ๊ะ สักนิดนึงเนาะ ไม่นิดหรอก เยอะอยู่ โอ้ย มันสินัวหลาย มันนัวหลาย ใส่น้ำปลาร้าด้วย พี่บอกแล้วว่ายี่ไม่มีสูตรเพื่อน อยากใส่อะไรก็ทำลงไป อยากกินอะไรก็ใส่ลงไป โอ้ย หอมปลาร้า หอมมากเลยเพื่อนจ๋า อยากกินส้มตำดิเนาะ ส้มตำนี่เป็นอาหารหลักเนี่ยเนาะ อาหารประจำส้มตำ ไม่มีปูดอง <laughs> ทำไปก็คุยไปเนาะเพื่อน ไหนชิมสิ อร่อยไหม <laughs> เพื่อน ก็แซ่บเลย <laughs> อยากกิน อยากกินอยู่เนาะ นี่แหละ หนูชอบ ชอบ โอ้ย ใส่ข้าวคั่ว มักหลายก็ใส่หลายเพื่อน ข้าวคั่ว ต้นหอมผักชี ใส่ลงไป อะไรนะเนี่ย หอมซอยนะ หอมซอย มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย แล้วแต่เธอเนาะ ต้นหอมผักชี หอมเปรย์ อยู่อันเนี้ย อยู่ในหม้องนี้แล้วจ้ะ นี่จะกินรสชาติกลางๆ นี่แหละเพื่อน เอาจ้ำกับข้าวเหนียว โอ้ย แซ่บปานหยังเลยเนาะ เจ้าของช่องอยากกินจนว่ากลืนน้ำลายแตกน้ำลายแตน อุตส่าห์ตื่นมาทำแต่เช้าเลยนะเพื่อนๆ นะ นี่อยากกินใช่อะไรนะ เจ้าของช่องอยากกินเพื่อนจ้ะ โอ๊ย โอ๊ย เพื่อนว่า อยากกิน อยากกิน หนูชอบ ชอบ โอ้ย ตอนแรกยี่ก็ทำไปนิดเดียวนะ ไปมาพอใส่ผักไปมันก็เยอะอยู่เนาะ <laughs> ก้อยเห็ดปวก ก้อย ใส่หอมแดงเยอะๆ กินเข้าไปสมุนไพรเพื่อน แก้คัดจมูกเนาะ บางทียี่คัดจมูก ยี่ตื่นนอนมายี่ก็บางทีก็เปิดแอร์บ้างไม่เปิดแอร์บ้าง แล้วแต่อารมณ์เนาะ แต่ตอนนี้คงต้องเปิดแล้วแหละ เพราะร้อนมากเนาะ เดี๋ยวทำเสร็จจะไปอาบน้ำแล้วค่อยมานั่งกินนะเพื่อนๆ เนาะ อาบน้ำก่อน โอ้ย กว่าจะได้อาบน้ำกว่าผมจะแห้งอะเนาะ <laughs> กินก่อนก็ได้เนาะ แล้วค่อยไปอาบ <laughs> หรือยังไง หรือยังไงมันวะ นี่มันไม่เผ็ด ขออนุญาตใส่พริกอีกนิดนึงได้ไหมอะ ตอนใส่ก็ว่าจั่งเผ็ดอยู่ คลุกไปคลุกมาบัดนี้บ่เผ็ด ต้องขออภัยสำหรับคนที่กินเผ็ดไม่เก่งอะ นี่ก็กินไม่ค่อยเก่งนะ เหรอยี่ ใช่ค่ะ <laughs> คลุกไปคลุกมาแล้วละตามภาษายี่เพื่อน อ๋อ ยี่จะไม่ใส่แค่นี้นะ ยี่เกือบลืมเนาะ ยี่จะใส่กุ้งลงไปด้วย เพราะว่ามันจะไม่ครบห้าหมู่เพื่อนจ้ะ เห็ดนี่มันเป็นผักนะ แต่ก็ไม่ซีเรียสเนาะสำหรับคนที่กินมังนะ แต่ยี่ไม่ได้ ยี่ไม่ได้กินมัง ยี่ต้องกินให้ครบห้าหมู่เพื่อน ต้องใส่โปรตีนลงไปให้มันด้วย โปรตีนของยี่คืออะไรคะ เต้นเต้นเต้น กุ้งอยู่เนาะ แหม <laughs> โอ้ย ใส่กุ้งลงไป เท่าไหร่ล่ะคะยี่กุ้ง สี่โตจ้า <laughs> แต่โตมันใหญ่ก็ส่ำนั้นแหละจ้ะเนาะ โอ้ย นี่ก็จะเป็นก้อยเห็ดปลวกใส่กุ้งอยู่นะเพื่อนนะ นี่ สี่โตเพื่อน เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวยี่ขออนุญาตไปเตรียมจานก่อน ชิมอีกสิ เอามือกินเลยเนาะ กินคนเดียว บอกคำเดียวเลย แซ่บ <laughs> กินคนเดียวไม่เป็นไรเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวยี่ขออนุญาตไปเอาจานก่อนนะจ๊ะ ยังบ่ทันจัดจานดอกยี่นะ เนี่ย ก้อยเห็ดปลวกกุ้งเพื่อน <laughs> เดี๋ยวไปเอาจานก่อนจ้ะ เพื่อนๆ จานยี่มาแล้วเนาะ กินกับผักกระโดนเพื่อนจ้ะ ยี่ก็ไม่ทิ้งความเป็นอีสานอยู่เนาะ <laughs> บ่เคยทอด บ่เคยถิ่มอยู่เนาะ ความเป็นอีสานบ้านเฮาบ่มีจ้ะเนาะ บ่มีว่าซั่น บ่เคยถิ่ม บ่เคยถิ่ม ผักกระโดนจ้ะเนาะ ถั่วฝักยาว แตงกวา นี่ไม่เคยทิ้งความเป็นอีสานบ้านนาเพื่อน แน่ ใส่ลงไป เสียดายยี่ไม่มีพริกทอด แม่นหยังดอก ขี้คร้านทอดจ้ะเนาะ ควันมันจะตลบอบอวน เพื่อนๆ ที่ให้จัดจานไม่สวยงามก็อย่าว่ายี่เด้อ <laughs> เด็กบริหารแม่นเด็กคหกรรมอยู่เนาะเพื่อนจ้ะ <laughs> ถ้ายี่จบคหกรรมก็จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนาะ ยี่มีไหมคะ ไม่มีค่ะ <laughs> โอ๊ย <laughs> อย่าถือสา peebaa เด้อเพื่อนๆ โอ้ มันก็จะแห้งๆ นิดนึงเนาะ มันมีน้ำน่ะนะ ขนาดน้ำเห็ดออกอันนี้เพื่อน อายะ อายะ ก้อยเห็ดปลวก อ้าว ลืมตักกุ้ง เอาตึงไว้ข้าง เอาตึงว่าซั่น เอากุ้งไว้ข้างเทิงก็ได้เพื่อนนะ เอาไว้หม่องนี้ละจักโต โอ้ย เอา มันอยากอยู่หม่องนี้ก็ให้มันอยู่หม่องนี้ซะ สูก็ได้ เพื่อนๆ ยี่ขออยู่อายะก่อนได้ไหมอะ <laughs> ขออายุอันเนี้ย ยี่ขอไปจัดจานให้มันสวยก่อนนะ แล้วมาเจอกันใหม่จ้ะเนาะ เพื่อนๆ สวยแล้วจ้ะเนาะ สวยส่ำนี้จ้ะเนาะ <laughs> สวยส่ำนี้เพื่อนจ๋า ในเมนูก้อยเห็ดปวกของยี่เอง เพื่อน ก้อยเห็ดปวก เห็ดอยู่ไสคะ มีแต่กุ้งอยู่เนาะ เห็ดอยู่ข้างเทิง เอ้ย อยู่อันข้างล่างอยู่เนาะ ข้างเทิงเพิ่นว่า เอ้า นี่ซั่นดอก <laughs> จ้าเพื่อนๆ สำหรับมื้อนี้ยี่ขอจบคลิปการเฮ็ดก้อยเห็ดปวกกุ้งส่ำนี้เด้อจ้า ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จั่งพ้อกับยี่ในคลิปต่อไป ฮักสุผู้สุคนจ้า จุ๊บๆ จ้า